สวัสดีค่ะ เกิดคำถามขึ้นว่า ใครเป็นผู้รับมรดกเครื่องเพชรล้ำค่า ในกรุของควีนอลิซาเบธที่สอง ไม่ต้องเถียงกันให้มากความ ไม่น่าแปลกเลยที่ราชวงศ์อังกฤษมีกฎมนเทียนบานที่ตายตัวสำหรับเรื่องนี้ บัญญัติเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ราชินีคาเมล่าไปจนถึงเคทมิดเดิลตัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ และแม้กระทั่งเจ้าหญิงชาร์ลอตราชนิกูลฝ่ายสตรี แห่งราชวงศ์อังกฤษ ล้วนถูกกำหนดไว้แล้วว่า จะได้รับสืบทอดมรดก อัญมณีล้ำค่าชิ้นไหน ของอดีตสมเด็จพระราชินีนาถแห่งราชวงศ์อังกฤษบ้าง เราเห็นเคทมิดเดิลตัน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ สวมโชกเกอร์มุก ที่เคยเป็นหนึ่งในพระราชสมบัติของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แม้แต่เมแกนมาร์เคิลก็ยังสวมต่างหูมุก ประดับเพชร รูปหยดน้ำ ที่ได้รับพระราชทานจากพระองค์ท่านเป็นของขวัญงานหมั้นกับเจ้าชายแฮร์รี่ Daily Express รายงานว่าเครื่องเพชรชุด Lion Share น่าจะตกเป็นของเคท เจ้าหญิงแห่งเวลส์ พระองค์ใหม่ ทว่าผู้ที่มีสิทธิ์เลือกเป็นเจ้าของคอลเลกชันสุดอลังการของสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษก่อนใคร ก็คือราชินีพระองค์ปัจจุบันอย่างคาเมล่านั่นเอง จริงๆ แล้วสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงได้วางแผนผู้รับมรดกอัญมณีในพระองค์เอาไว้อย่างเป็นลายลักษณ์อักษร อิงกริดชอตบรรณาธิการนิตยสาร Majesty เล่าว่า แต่ก็มีบางชิ้นที่เป็นเครื่องประดับประจำตำแหน่งราชินี ก็ต้องตกเป็นของคาเมล่า เคทมิดเดิลตัน เฉลิมพระเกียรติอดีตสมเด็จพระราชินีนาถแห่งอังกฤษ ด้วยการสวมสร้อยคอลเลกชันดังกล่าว มาร่วมในพระราชพิธีพระบรมศพ โดยสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงให้เธอยืมสวมไข่มุกดังกล่าว ครั้งแรกในปี 2017 สร้อยเส้นนี้ใช้มุกที่รัฐบาลญี่ปุ่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เนื่องในโอกาสเสด็จเยือนญี่ปุ่นครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1975 ขณะที่ราชินีคาเมล่าสวมเข็มกลัดเพชรของ Hesse Diamond Jubilee ไปในงานพระราชพิธีพระบรมศพ ที่เป็นรูปของการเปิดหัวใจ ประดับด้วยตุ้งติ้งแซฟไฟร์2ชิ้น ทางด้านเจ้าหญิงชาร์ลอตวัย7 ชันษา ก็ทรงได้เป็นเจ้าของเข็มกลัดเพชรทรงเกือกม้าที่เคยได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งราชวงศ์อังกฤษ และเจ้าหญิงพระองค์น้อยก็ทรงสวมมาในงานพระราชพิธีพระบรมศพด้วยเช่นกัน